สวัสดีครับ ผมพงศ์ศรีราชานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ท่านชมเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 2498 นะครับ เหรียญโล่เหรียญสีนะครับ จะให้ดูว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ แบบไหนสีไหนบ้างประมาณนี้ครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูภาพกันครับ เหรียญที่ผมเก็บมานี่เป็นเหรียญที่ผมสะสมมานานแล้วนะครับ เหรียญโล่ และเหรียญ ทั้งเหรียญอาร์มเนี่ยนะครับนะฮะ ก็หลักๆก็จะมีอยู่2สีนะครับที่เจอกัน ท้องตลาดนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับเหรียญ อย่างนี้ก็ โดยรวมก็ เดี๋ยวนะฮะ อย่างนี้เป็นเหรียญลงยารัศมีนะครับนี่ครับก็จะมีสีแดงสีเขียวมาเนี้ยอันนี้สีอีกสีหนึ่งคือ สีออกจากเขียวมรกตหน่อยหนึ่งที่ผมเพิ่ง นี้ได้มานานแล้วครับอันนี้สภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญโล่แต่ละเหรียญนี้จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะ คำว่าเหรียญโล่นะครับเหรียญโล่ก็เป็นที่ทราบกันอย่างเงี้ยครับ โล่ก็เหมือนโล่แบบ ตำรวจเรามาเนี่ยที่สัญลักษณ์นะครับก็โค้งประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็จะมีเข็มกลัดนะครับเห็นไหม อย่างนี้เนื้อเงินกับไหลทองนะครับอย่างนี้กับไหลทองเดิมๆ อันนี้เขาเป็นคราบดำนี้ก็เกิดจากการ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของ กระไหลทองก็จะดำมานะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะลงยาเนี่ยผมให้ดูสีแตกต่างนะครับเห็นไหม ระหว่างว่าสีออกส้มๆหน่อยนึงสีแดงนี่ครับเนี่ยการลงยาเป็นไงครับ ทีนี้จะมาอธิบายการลงยาของแต่ละองค์นะครับ ลงยาแบบนี้นะครับลงยาอย่างนี้คือลงยา ทุกวันนี้ก็คือเรียกเป็นลงยารัศมีเลยไหมอย่างเงี้ย รัศมีคือเป็นริ้ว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 เฉียงเฉียงออกด้านข้างนี้ฮะ อย่างนี้จะเจอน้อยนะครับสภาพ เจอน้อยมากที่จะเจอก็คือจะเป็นลงยาแบบ ทั่วๆไปแบบนี้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยลงยาลายจุดขูดแนวตั้งอย่างเงี้ยครับ ขูดร่องยาเนี่ยจะเจอเยอะนะครับ ก็ราคาก็จะต่างกันครับก็ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นงานฝีมืองานลงยาละเอียดนะครับนะฮะ และการลงยานี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะยา ลงยาของช่างสมัยก่อนนี่เพราะว่า ยาเขาใสมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดดู คนดูยาเป็นนี่ มองแป๊บเดียวก็จะเข้าใจครับยาใสๆนะครับยาใสๆก็ใสมากเลย รถเทียนอย่างนี้ไม่ค่อยสูงเห็นไหม เดี๋ยวนะครับอาจจะไม่เห็นไหมครับ ยาใสมากๆเลยเห็นไหมครับ ซ้อนร่องขูดอย่างนี้ประมาณนี้ครับ เนี่ย ใสๆเห็นผดฟองอากาศขึ้นเลยอย่างนี้ องค์นี้ถือว่าเป็นสภาพสวยนะครับ สภาพสวยมากเลยแล้วกันเนี่ย เม็ดพระศกจมูกหลวงพ่อนี่นะครับทุกอย่างคมสวยมากนะครับ ยา ทีนี้ผมจะให้ยาดูยาแบบที่เป็นมีผดนะครับ องค์เมื่อกี้มีผดน้อยหน่อยนะครับแต่องค์นี้จะมีผดเยอะหน่อยคือผดนี่เกิดจากผดฟองอากาศนะครับ เวลาเผาไฟขึ้นมาฟองอากาศก็จะผุดขึ้นมาใช่ไหม เห็นนะ เห็นไหมครับ ผดฟองอากาศนี่คือเกิดจากความร้อนนะครับผดอากาศขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูยาเป็นไงครับยาใสๆเลยดูยังไงใสมากถ้าเกิดจำเบอร์ยาจำอะไรได้นี่จะรู้ด้วยยาเขาจะใสมากๆเลย ก็จะเหมือนแก้วนะเหมือนกระจกนะครับเนี่ย ก็แตกได้นะครับหล่นอะไรแรงๆก็แตกได้นะครับ เนี่ยนะใสไหมครับ ยาก็ใสมากๆเป็นเนี่ยนะขูดได้แบบ เนี่ยนะยาเห็นมองลึกส่องลึกๆเข้าไปนี่จะเห็นเลย ความใสของยานะครับนี่ก็ลงยารัศมี นะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยนะอย่างนี้ ครับไม่ได้เจอง่ายนะครับ เพราะ เขาจะมีอยู่การลงยานี่ก็จะแตกต่างกันไปอย่างเมื่อกี้ลงยารัศมีใช่ไหมครับ ผมจะให้ดูลงยานี้ของอันนี้เขียวจากมรกตเนี่ยนะ อันนี้ลงยาเป็นลายจุดเห็นไหมครับ ลายจุด จุด นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวยแต่ที่มีรอยร้าวนี่ผม ด้วยความผิดพลาดของผมเองวันนั้นผมไปแกะจะส่งประกวดไงครับเลย ครีมบิดนะฮะครีมแกะโดยเสียดายมากเลยกระจกเลยร้าวยาเลยร้าวก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ผมเก็บนะฮะ นะไม่ขายแน่นอนเพราะว่าสภาพนี้เป็นองค์นี้ถือว่าเป็น สภาพสวยมากผ้าไม่มีตำหนิไม่มีอะไรกระไหลนี่เต็มร้อยเลยครับ เป็นไงครับเห็นไหมจมูกเปลือกตานี่ ชัดเจนเลยฮะ ดูที่จมูก อย่างเงี้ยกระไหลร้อยเลยครับ เนี่ยเบอร์กระไหลของหลวงพ่อนะครับ ดูให้ดีนะครับกระไหลนะครับเนี่ยกระไหลเดิมๆอยู่เป็นเงี้ยครับ กระไหลทุกวันนี้ เอาไม่พูดแล้วกันนะครับดูไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ กระไหลก็ แตกต่างกันครับ เนี่ยลงยาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงยาอีกแบบหนึ่งก็คือ นี่จะประมาณนี้ฮะ เห็นไหมครับเนี่ย ขูดร่องเป็นหลักลักษณะเหลี่ยมๆ เห็นไหมเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยก็ยาใสๆเหมือนกัน เนี่ย ยาก็จะดูง่ายเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ฮะ เป็นเหมือนทำ อะไรขูดสักอย่างแล้วจะเห็นใบแล้ว เหมือนแปรงเหมือนเครื่องมือขูดของเขานะครับก็จะเป็นร่องๆร่องๆเนี่ยชัดเจนเลย นะครับอย่างนี้ดูง่ายแท้นะครับ อย่างนี้พิมพ์4จุดนะครับมี4จุดและ5จุดนะครับ นี่ฮะ4จุดก็มองตรงนี้ครับนี่ครับ มองด้านบนนี่ครับสองข้างนี่ก็4จุดแต่ถ้าเกิดปิดเลี่ยมไว้เลี่ยมมองไม่เห็นก็คือก็จะมองตรงนี้ครับตรงฐานผ้าเนี่ย ตรงๆอย่างนี้นะครับ ตรงๆนี้คือ4จุดนะครับนี่ดู5จุดนะครับ5จุดก็จะแตกต่างกันไปดูนะ5จุดนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ5จุดก็จะเว้าลงไปนิดนึง นี่ครับเนี่ยเห็นไหม นี่ความแตกต่าง แต่เกิดเลี่ยมปิดตรงจุดมองไม่เห็นก็สังเกตตรงนี้แล้วกันเนี่ย ตรงนี้ว่าเว้าฐานพระเว้าเข้าไปแต่ตรงนี้ฐานพระตรงๆมาอย่างนี้ก็คือ นะครับเป็น4จุดเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เหรียญอาร์มหลังเรียบ นะครับเหรียญอาร์มหลังเรียบเขาเรียกว่าเหรียญอาร์มหลังเรียบ กระไหลทองฮะเนี่ยกระไหลแต่ กระไหลก็จะแตกต่างแล้วแต่การเก็บนะครับบางองค์ก็ เต็มร้อยบางองค์ก็จะซีดมาตามกาลเวลาบางองค์ก็หมด ก็มีกันโดยการสัมผัสหรืออะไรเพราะว่ากระไหลนี้เขาบางมากนะครับ โดนนิดๆหน่อยก็จะ หลุดล่อนง่ายประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับการลงยา ไหมฮะ เห็นไหมครับลงยาอีกนี่ก็ลงยารัศมีอันนี้ลงยา ด้านขวานี่ลงยาแบบขูด เป็นร่องธรรมดา ราคาต่างกันเลยนะครับราคาต่างกันเลย นะครับอย่างองค์ซ้ายนี่ที่เป็นรัศมีจะแพงนะครับก็ตามความหายากและงานฝีมือเลยครับงานฝีมือของช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะให้ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับ อันนี้เหรียญ ผูกพัทธสีมานะ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็จะลงยาอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับก็ ไล่ๆกันปี98นะครับเห็นนะอันนี้ก็ลงยาเห็นไหมครับเป็นขูดเป็นจุดๆๆเป็นธรรมดาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ โอ้นี้ก็ถือสภาพสวยนะ5จุดเห็นไหมครับ อันนี้5จุดเห็นไหมครับ นี่ฮะตรงทรงตรงฐาน หลวงพ่อนี่ก็ตรงนี้ก็เว้าเข้าไปเว้าเข้าไป นี่ก็คือเป็นดูง่ายๆเลย5จุดถ้าเกิดเลี่ยมปิดข้างบนไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเข็มกัด อนุสรณ์สถานผูกพัทธสีมาปี 2500 หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นแบบปั๊มลงไปปั๊มนูนออกมาด้านหน้าเห็นไหมฮะ จะต่างกับเมื่อกี้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับปี 2500 กับ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ 2500 ก็จะ ปั๊มลงไปเห็นไหมเป็นนูนด้านหน้าแต่ถ้าเกิด9เนี่ย98 ก็จะหลังประมาณนี้ครับโค้งๆมันเหมือนกัน ครับมีเข็มกัดเหมือนกัน คือความแตกต่างนะฮะแค่นี้ ก็ แล้วก็อีกเหรียญนึงนะหลังอย่างเงี้ยหลังเรียบอย่างเงี้ยหลังเรียบกันเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ผม ธรรมดาใส่ตลับเพชรก็เลยถอดออกมานะครับ เนี่ย ก็ ฝากให้ท่าน ติดตามด้วยนะครับ พงศ์ศรีราชานะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับนะ TikTok ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบางทีจะได้เป็นวิทยาทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้เข้าใจว่า พระสวยๆสภาพอย่างนี้ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ก็ลองดูครับที่บ้านท่านถ้าเกิดไปเจอก็ อย่างสิ่งที่ไม่มีค่าก็จะมีค่าขึ้นมาเพราะว่า เห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋ออย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้รุ่นนี้แท้เป็นยังไงอย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนหลอกจะได้เข้าใจที่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญคือ เป็นทรัพย์สินเป็นมรดกนะครับสิ่งที่มีค่า พระหลวงพ่อนี่นับถือกัน ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับ อย่างนี้มีสวยๆนี่ส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับถ้าเกิดนะฮะ นี่ฮะอย่างนี้ก็สภาพนี้ก็ หลายแสนครับ นะครับ หลายแสน เห็นไหมเป็นไงสภาพกระไหลทองเดิมนี่ผมจะเก็บภาพพรีเมียมมานี้ครับ ก็คลิปต่อไปนะครับผมก็จะนำหลวงพ่อโสธรที่ดูง่ายนะครับที่ดูง่ายที่สภาพสวยๆแล้วกัน เกรด A บวกแล้วกันไหมท่านดูเพื่อจะได้เข้าใจและถูกแนวทางว่าอ๋อพระ เล่นรุ่นนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ การที่รู้ไว้นี่ไม่เสียหายครับอย่างน้อยที่บ้านท่านอาจจะมีท่านจะได้ ไม่โดนหลอกหรือจะได้เข้าใจถูกต้องว่าอ๋อพระเล่นนี้รุ่นนี้เนี่ย นะครับเป็นสิ่งมีค่าอย่างหนึ่งนะครับพระเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เพราะที่ผมมานี่ก็เช่าทั้งหมดนะครับ เช่าที่จากเซียนที่เชื่อถือได้แล้วก็ มีคนส่งมานะครับ สวยๆผมรับเช่าหมดนะที่ดูนะประมาณนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้ท่านอื่นจะได้เข้าใจนะครับพระหลวงพ่อโสธรจะได้เผยแผ่สิ่งที่เข้าใจนะครับ และเราก็จะเล่นพระถูกทางตลอดไปนะครับเพราะว่าบางคนยังเล่นพระ ผิดนะครับเล่นพระผิด เข้าใจว่าตัวเองแท้ตัวเองถูกคนเดียวบางทีไม่ใช่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปหน้า มาชมกันใหม่ครับพระหลวงพ่อโสธรสวยๆนะครับครับพงศ์ศรีราชานะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ